ตั้งแต่มาเที่ยวญี่ปุ่นนะครับ บอกเลยไม่มีที่ไหนเท่าที่นี่อีกแล้วนะครับ เป็นที่ที่ยิ่งใหญ่อลังการที่สุดเลยครับ แน่นอนครับที่นี่คือ theme park แฮร์รี่พอตเตอร์ครับผมโอ้โห มาถึงนะเราต้องขึ้นรถไฟคันนี้ครับแฮร์รี่พอตเตอร์เข้าสู่สถานีตรงนี้เลยนะครับซึ่งเขาตกแต่งมาเป็นธีมแฮร์รี่พอตเตอร์เลยแล้ว ออกมาปุ๊บครับเลี้ยวซ้ายตรงไปเลยครับ ตามนักท่องเที่ยวที่ทุกคนเดินไปเลยครับ แล้ว theme park ที่นี่นะ ตอนแรกๆนะตอนที่เห็นทางเข้านะผมคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรนะเพราะผมก็รู้สึกว่าตอนแรกมันดูน่าเบื่อยังไงก็ไม่รู้นะฮะแต่พอผ่านไปสักพักเท่านั้นแหละหลังจากที่ดูภาพยนตร์จบปุ๊บนะฮะเขาทำเป็นเหมือนกับพวกเราเนี่ยเป็นนักเรียนที่เพิ่งเข้ามาปีแรกนะเปิดประตูปุ๊บครับโอ้โหความยิ่งใหญ่มันเริ่มให้เห็นแล้วนะครับ แล้วมันเป็นห้องโถงที่ใหญ่มากนะ ผมแรกผมก็คิดว่าอ้ามันน่าจะมีประมาณ สามสี่ ฉากใช่ไหมเออนะเป็น making film อะบางทีอาจจะมีแค่นั้น เราก็เลยลองดูนะ ค่อยๆเดินไปตอนแรกผมผมเดินสำรวจทุกซอกทุกมุม ผมถ่ายเยอะมากๆ ถ่ายแบบตั้งใจถ่ายเลย เพราะคิดว่าโอ้ที่นี่ผมจะเก็บภาพให้มันเต็มที่เลยแต่พอถ่ายไปได้สักพักเท่านั้นแหละ ผมได้รู้ความจริงว่าที่นี่มหาใหญ่เลยครับ ใช้คำว่าใหญ่นะ ผมว่าประมาณ สาม เท่าของ ยู เอส เจ นะฮะ ซึ่งมันใหญ่มากๆเลย สาม เท่าเฉพาะส่วนของแฮร์รี่ใน ยู เอส เจ เท่านั้นนะ แล้วที่ตรงนี้นะครับ ห้องโถงของห้องโรงอาหารน่ะโอ้โหพอเปิดไฟปุ๊บนะ เฮ้ย มันละเอียดอะละเอียดตั้งแต่กำแพงเลยอะทุกอย่างมันดูแบบ เป็นแบบเป็นแบบเออเป็นงานที่แบบไม่รู้จะพูดยังไง คือมันแบบต้องมาเห็นด้วยตาตัวเอง ในส่วนของงานออกแบบนะเขาให้ดูหมดเลยนะ ทุกรายละเอียดที่เขาออกแบบนะ ออกแบบมาดีมาก เขาจะมีแบบสัดส่วนมาให้เราเห็นเลยว่าการจะทำแบบปราสาทฮอกวอตส์ให้เกิดขึ้นมามีชีวิตขึ้นมา โอ้โห มันต้องใช้เรื่องราวเยอะมากอะและไอ้บันไดเนี่ยเขาทำให้ดูเลยนะ นี่คือส่วนของออกแบบนะ มันดูส่วนของบันไดจริงๆอ่ะ บันไดจริง ๆเขาก็ทำออกมาให้เราดูนะว่านี่บันไดเป็นอย่างนี้ ขยับได้จริงๆฮะโอ้โห อันนี้คือตื่นตาตื่นใจผมมากเลย ผมรู้สึกว่าที่นี่นะฮะ มันยิ่งใหญ่มาก ลงทุนเยอะมาก การสร้างสรรค์เต็มที่ โอ้โห แล้วเห็นแล้วแบบคุ้มค่าเข้าเลย ค่าเข้าที่นี่อยู่ที่ เจ็ดพัน เยนนะครับ ถ้าใครซื้อจากกุ๊กนะฮะ กุ๊กเนี่ยก็จะได้ที่ เจ็ดพัน เยนนะฮะ ราคาก็ถือว่าไม่แพงมาก ประมาณพัน พันห้าร้อยกว่าบาทนะ ผมรู้สึกว่า เฮ้ย เราก็ลองมาสักครั้งหนึ่งนะฮะ ทุกอย่างในนี้นะฮะ เขาจำลองให้เข้าอัตราส่วนจริงเลยนะฮะ ห้องนั่งเล่นของสลิธีรินนะฮะโอ้โห ยิ่งใหญ่มากรายละเอียดแบบ detail คือเหมือนกับถ่ายหนังจริงๆเลย เอาเหมือนกับว่าที่เนี่ยเอาแค่นักแสดงใส่เข้าไปอ่ะ แล้วถ่ายอ่ะมันก็คือการถ่ายหนังแล้วอ่ะทุกคน เออ แล้วดีมากๆเลย ส่วนควิดดิชเนี่ยเป็นแบบจำลองนะ ผมไม่ได้เข้าไปนะ เพราะผมแบบ มัวแต่ตื่นตาตื่นใจกับหลายๆส่วนอยู่นะ ผมแบบพยายามเก็บภาพให้มากที่สุดก่อนที่ผมจะแบบเดินไม่ไหวแล้วอ่ะ ซึ่งมันโอ้โหขานี่คือแบบล้าเลยทุกคนมันใหญ่จริงๆอ่ะผมผมจะไปบอกแค่คำเดียวเลยนะ มันใหญ่มากๆ ใครที่ไปนะ ควรเตรียมนะฮะ เตรียมตัวให้พร้อมอ่ะแล้วก็เตรียมน้ำดื่มไว้ด้วยนะฮะจริงๆก็เอาน้ำดื่มเข้าไปได้นะแต่อาหารเขาก็อยากไม่อยากให้เอาเข้าไปกินนะแต่ให้เขาก็ให้เข้าไปได้นะแต่ผมแนะนำนะครับเตรียมไปสักนิดนึงนะอย่างน้อยน้ำดื่มอ่ะเพราะว่ามันแบบ โอ้โหมันแบบใหญ่โตมากเหนื่อยเลยอ่ะเหนื่อยจริงอ่ะผมใช้เวลาประมาณเกือบสักสี่ชั่วโมงในการสำรวจทุกพื้นที่ที่เขาจัดไว้ให้นะเพราะเราเสียตังค์แล้วรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนเห็นให้ได้มากที่สุดแต่ว่า making ของผมเนี่ยเป็นฟิล์มตัวเนี้ยที่ผมถ่ายมาเป็นคลิปเนี่ยผมถ่ายมาเพียงแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะรบกวนทุกคนนะฮะเข้าไปดูด้วยตาตัวเองดีกว่าครับจะได้เหลือพื้นที่ที่มันตื่นเต้นให้ทุกคนดูนะฮะอย่างตรงเนี้ยเป็นห้องห้องต้องประสงค์อ่ะห้องที่แบบเราอยากได้ใช้งานอ่ะทุกอย่างเขาจำลองมาหมดเลยเหมือนมากแล้วอ่างอันนี้นะครับอ่างที่อ่านความทรงจำนะไม่ชื่อไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรอ่างเซฟิลิสหรือเปล่านะ เขาทำตรงนี้ออกมาผมก็ชอบเหมือนกันผมรู้สึกว่ามันเป็นอ่างที่แบบ เหมือนจริงอ่ะเหมือนจริงเลยอ่ะเหมือนในหนังเลยอ่ะห้องดัมเบิลดอร์เองก็เหมือนจริงเหมือนในหนังเป๊ะเลยเหมือนที่เราเคยเห็นเลยเว้ยทุกคนเฮ้ยมันดูแบบ ตั้งใจทำอ่ะเป็นอะไรที่คุ้มค่าเข้าจริงๆอ่ะคุ้มค่าเข้าแบบสุดๆไปเลยนะทุกอย่างเขาเป็นสถาปัตยกรรมที่แบบเฮ้ยออกแบบแบบแบบ แบบโอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการนะฮะใครที่เป็นแฟนคลับแฮร์รี่พอตเตอร์นะคุณเข้าไปอ่ะคุณอินแน่นอนนะครับผมแนะนำอย่างหนึ่งนะฮะซื้อก่อนนะฮะซื้อของเขาเอ่อผ้าคลุมนะฮะหมวกไม้คทานะครับซื้อชุดนะฮะก่อนเข้าไปด้วยผมไม่ได้ซื้อคือแบบไม่เข้าเซ็ตเลยอ่ะ <laughs> แล้วแบบรู้สึกแบบ เฮ้ยแบบเสียดายมากเลยอ่ะแบบเออเราน่าจะแบบให้มันเต็มที่ไปเลยแล้วก็แบบถ่ายไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้อินกับบรรยากาศไปเลยนะฮะแล้วบอกเลยว่าที่นี่สนุกมากอุปกรณ์ทุกอย่างครบครันนะฮะไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำที่พักที่นั่งต่างๆนะเขามีเป็นจุดๆๆไว้เลยนะถ้าคุณปวดเมื่อยนะก็นั่งพักก่อนได้เลยนะฮะที่นี่เขาจำลองมาทุกอย่างนะครับที่เป็นเกี่ยวกับการถ่ายหนังเขาเอามาใส่ในนี้หมดเลยเสื้อผ้านักแสดงที่ใส่จริงๆบางตัวเนี่ยใส่จริงๆแล้วนะฮะเอามาตั้งโชว์นะบางตัวเขาก็ทำขึ้นมาใหม่นะฮะอย่างอันนี้นะฮะชุดของอ่าคราวนะฮะกับเฮอร์ไมโอนี่ผมผมก็ชอบนะเฮ้ยแบบเขาแบบทำออกมาสวยมากอ่ะแล้วแบบจำลองต่างๆดีมากไม้กวาดของของไอ้ตาเดียวอ่ะจำชื่อไม่ได้แล้วอ่ะมือปราบมารอ่ะเออผมก็รู้สึกโอ้ยเฮ้ยเขาทำออกมาโคตรเจ๋งอ่ะห้องปรุงยาเนี่ยห้องเรียนปรุงยาเนี่ยผมว่าเขาทำมาอัตราส่วนของจริงเลยนะเหมือนแบบในหนังเลยอ่ะที่เราแบบเข้าไปเรียนจริงๆอ่ะเฮ้ยโคตรจะเจ๋งโคตรจะดีเลยนะเราแบบโอ้ยกว้างมากโอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงเอาเป็นว่า ผมเชียร์มากเลยที่เนี่ยผมเชียร์ให้ทุกคนไปนะฮะที่นี่เหมือนจะเพิ่งเปิดใหม่เลยนะฮะรับรองได้เลยว่าใครที่ไปเนี่ยโอ้โหได้รับความสัมผัสที่แบบ ของใหม่เอี่ยมอ่ะ มันเป็นของที่แบบเราไม่คิดว่าเขาจะทำออกมาได้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ดีขนาดนี้นะ ผมพูดไปพากไปเนี่ยผมรู้สึกแบบโอ้โหมันยายมาจนไม่รู้จะทำยังไงแล้ว มันยิ่งใหญ่มันสวยมันไม่รู้จะเอ่ยคำไหนแล้วอะแต่คือทุกอย่างที่ผมพูดอะคือความจริงทั้งหมดเว้ยป่าต้องห้ามแฮกริกเนี่ยโอ้โหเหมือนจริงมากรถตัวนี้ก็เหมือนเลยนะรถที่รอนแอบขับมาเล่นนะฮะคือแบบ สุดๆไปเลยนะฮะตรงนี้จริงๆนะคือเขาสามารถเอาไม้กายสิทธิ์อะมาเสกได้นะครับเสกคำสั่งต่างๆได้นะฮะเป็น Expecto Patronum นะครับเสกคาถาผู้พิทักษ์อะไรอย่างนี้นะนี่คือบ้านแฮกริกนะที่อยู่ด้านนอกวันนี้ฝนตกนะอากาศไม่แจ่มใสโซนเนี้ยผมก็เลยจะถ่ายมาแค่นิดเดียวนะให้ทุกคนแบบ ไปสำรวจต่อกันเอาเองนะฮะว่าเอ้ยข้างนอกตรงนี้มีอะไรบ้างอย่างบ้านหลังนี้ผมก็ไม่ได้เข้านะบ้านของวอร์เนอร์ใช่ไหมก็ไม่ได้เข้านะฮะก็ทิ้งเอาไว้ให้ทุกคนมาสำรวจเองนะฮะว่าตรงเนี้ยในบ้านหลังเนี้ยมีอะไรบ้างนะฮะส่วนต่างๆที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะฮะบางคนเนี่ยใส่ชุดมาเต็มยศเลยผมรู้สึกว่าเฮ้ยเขาน่ารักมากเลยเขาใส่ใส่ชุดกันแบบโอ้โหสุดๆไปเลยอาหารผมไม่ได้ไม่ได้ซื้อเลยนะครับไม่ได้เป็นรีวิวอะไรเลยนะครับเพราะว่า คิวเขาเยอะมากเลยประมาณ สามสี่ร้อย คนเห็นแล้วท้อเลยแบบ งั้นกินแค่ root beer ก็ได้นะฮะก็เออก็เป็น root beer butterbeer แทนนะฮะอ่า butterbeer มีความหวานมากนะฮะใครที่แบบ มีปัญหาเบาหวานอยู่ ไม่แนะนำเลยคือหวานจริงฮะหวานจริงนะแต่ก็อร่อยนะรู้สึกมันความรู้สึกเหมือนเหมือนแบบเหมือนกินน้ำอ้อนน้ำอ้อยปั่นน่ะมันหวานมากอ่ะแล้วช่วงเดือนสิบเอ็ด สิบสองนะจะเป็นธีมหิมะแล้วนะทุกคนเป็นธีมหิมะจริงๆนะฮะยังไงทุกคนนะฮะลองมานะครับสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองนะใครที่ยังไม่มี plan แฮร์รี่พอตเตอร์นะใส่ไว้เลยครับจริงๆตรงนี้ผมเดินมาจนผมรู้สึกว่าเฮ้ยจากคาเฟ่แล้วมันควรจะหมดแล้วไม่ไม่ไม่มันไม่จบครับทุกคนมันไม่จบมันไม่จบและคลิปนี้ยาวมากเพราะมันไม่ยอมจบอะทุกคนแล้วทุกคนรู้สึกไหมถ้าทุกคนรู้สึกว่าเฮ้ยมันเบื่อแล้วนะผมบอกเลยนะตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงแปดนาทีตรงเนี้ยมันคือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นมันยังขาดอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ทุกคนสำรวจนะถ้าผมจัดมาเต็มๆแล้วผมว่าสิบห้านาทีสิบหกนาทีกับคลิปนี้เลยนะโอ้โหแต่ละที่มีให้สำรวจอีกเยอะผมไม่รู้จะพูดอะไรมันเยอะมากจนผมแบบ โอ้โห ได้แต่บอกว่ามันเยอะมันเยอะมันคือคำคำคำเดียวที่ผมจะบอกเลยที่นี่เดินจนคุ้มเดินจนเมื่อยเดินจนท้อเดินจนต้องเอ่ยคำว่าพอเหอะพอก่อนพอแล้วได้ไหมโอ้โหแล้วดูกระทรวงเวทมนต์คุณเห็นความยิ่งใหญ่ของกระทรวงเวทมนต์แห่งนี้ไหมนี่คือกระทรวงเวทมนต์นะที่ทำมาอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งมันใหญ่มากทุกคนมันใหญ่มากมันใหญ่มากจนแบบโอ้โหนี่เหลือที่ที่ดัมเบิลดอร์ซัดกับวอลเดอมอร์เฮ้ยทุกคนโคตรใหญ่โตแล้วนี่คือแบบที่วาร์ปเป็นตอกไดอากอนหรือเปล่าไดอาแกลงได้อะไรแล้วผมไม่รู้จะผมจำชื่อไม่ได้นะเป็นตรอกนั้นเลยอ่ะคือแบบโอ้ใหญ่มากแล้วพ้นจากโซนนี้ไปเรายังมาเจอโซน character ที่เขาออกแบบอีกอ่ะ โอ้โห มาถึงตรงนี้ทุกคนจะเริ่มรู้สึกแล้วโอ้โหมันยิ่งใหญ่ขนาดนี้เลยวะเนี่ยใช่ครับมันใหญ่โตอย่างนี้เลยครับแค่โซนออกแบบนี่ก็คือเดินแบบโอ้โหใครที่เป็นนักออกแบบที่เก็บ character อะไรพวกเนี้ยมาเดินดูตรงนี้นะคือโอ้โหเจ๋งมากตรงนี้ครับดอกตอกไดอะกอนใช่ป่ะตอกไดอะกอนใช่ไหมโอ้โหจำลองมาก็แทบจะหนึ่งต่อหนึ่งเหมือนกันครับผมนะ <laughs> คือแบบโอ้ยช็อกเลยอ่ะคือแบบใหญ่โตมากๆเอาเป็นว่านะฮะผมถ่ายมาแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆให้ทุกคนดูนะฮะแล้วก็ปิดท้ายกันตรงนี้แล้วนะเรียกว่าปิดท้ายกับปราสาทฮอกวอตส์นะฮะซึ่งเขาคงไม่ทำหนึ่งต่อหนึ่งมาให้เรานะแต่เขาทำทุกอย่างสัดส่วนออกมานะผมใช้คำว่าแทบจะสมจริงอ่ะผมดูแล้วอ่ะคือแบบ โอ้โหทุกรายละเอียดที่เราเคยเห็นในหนังอ่ะทำออกมาเกือบจะสมจริงแล้วอ่ะแม้กระทั่งสะพานที่รอนระเบิดอ่ะก็เหมือนกันเลยอ่ะเออ ส่วนตรงนี้นะฮะคือโซนสุดท้ายที่เขาเรียกว่าไว้อำลากันแล้วนะมันคือโซนเสียตังค์นั่นเองนะฮะแน่ๆนอนครับผมเสียตังค์อ่ะผมซื้อเจ้านี่มาครับนี่แฮร์รี่พอตเตอร์นะฮะกับสแตนนี่น้องของลูน่านะครับโอ้โหไม้กระทาเนี่ยผมมีแล้วนะพวกของต่างๆพวกขนมขนมอะไรพวกเนี้ยผมมีจาก ยู เอส เจ มาแล้วนะฮะไปย้อนดูในคลิปต่างๆนะผมซื้อที่ ยู เอส เจ หกหมดไป หกหมื่น เยนที่นี่ผมหมดไปประมาณ สามพัน สามพันสองร้อยห้าสิบ เยน <laughs> ถือว่าเป็นอะไรที่สูญเสียน้อยที่สุดแล้วครับผมบอกเลยว่าที่นี่นะคุ้มค่ามากๆใครที่อยากมานะครับนั่งรถไฟมาได้เลยครับจากชินจูกุนะครับไปไม่ยากต่อสองต่อเท่านั้นไปง่ายครับถ้าใครสนใจนะตามรอยแมวพาหลงได้เลย